โอ วาย สามเจ็ดสามแปดหรือว่าเบอร์โทรที่ชบาขึ้นให้หน้าจอเนาะอ่าบ่แม่นขึ้นให้หน้าจออยู่อยู่ภาพปกที่อ่าคำเตือนนะคะศูนย์ แปด สอง หก แปด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้านะคะแอดมาก็ได้นะคะผู้ใดอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มนำกันนะคะเอาช่องทางการติดตามชบาเบิงได้ในช่องภูผาชาแนลแล้วก็ชบาพารวยในช่องทาง YouTube แต่ว่าในเพจนะคะในเพจก็จะมีชบาเลดี้รถบรรทุกแล้วก็ชบาพารวยแฟนเพจอันนี้คือช่องทางในการติดตามชบาเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าชบากะขอบุญขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับใครที่ติดตามชบาทุกช่องทางเลยนะคะขอบบุญขอบคุณจริงๆนะคะบางคนก็อยู่อยู่ในบ้านในกลุ่มเนาะพูดคุยทักทายบางคนติดตามดูชบาใน YouTube ในเพจด้วยก็เข้าในกลุ่มด้วยเนาะอ่ะขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนั่นแหละคุณพ่อคุณแม่ งวดเมื่อกี้เข้าสามเจ็ดค่ะ เฮ้ยนะคะแนวทาง รอบนี้งามถึกใจถึกใจค่ะถึกใจชบาเด้บ่แม่นบ่แม่นว่าโอ๊ยเขาสิถึกใจคุณพ่อคุณแม่บ่แม่นค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บ่ทันได้เห็นตัวเลขเนาะแต่ว่าชบาเห็นแล้วตัวเลขแนวทางเพิ่นตรงกับเลขชบาน่ะแหมชบาก็เลยว่ามันถึกใจรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจะเข้าอีกว่าเลขชบาจั่งซี้นะมันไปตรงตรงกับของคุณพ่อเพิ่นอ่ะขอบุญขอบคุณคุณพ่อมากๆสำหรับแนวทางนะคะคุณพ่อเพิ่นว่าตั้งฉายาเลยว่าซั่นคุณพ่อทางกุมภาวานะคะคุณพ่อกุมภาวาว่าซั่นนะคะเพิ่นอยู่กุมภาวาค่ะนะคะบ่ไกลกับบ้านอ่าบ่ไกลกันเด้กับบ้านชบานะคะเนาะว่าบ่ไกลก็ข้ามมาเนาะกุมภาวามาไชยวานนะคะแล้วก็มาบ้านชบาเท่านั้นล่ะก็บ่ไกลดอกคุณพ่อคุณแม่ชบาไปกุมภาวาก็แป๊บเดียวนึงนะคะ ใกล้ๆนะคะเอาขอบุญขอบคุณคุณพ่อมาเบิ่งนำกันคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกานะคะเตรียมสมุดปากกาได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้จะสี่โมงแล้วบ่ายสามห้าสิบสองตอนแรกชบาว่ามื้อนี้นะคงสิได้สองสำนักค่ะแล้วมาฝากปรากฏว่าปรากฏว่าคุณพ่อเพิ่นอ่าพอดีโทรมาหาชบานะคะว่าเออชบาพ่อเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วล่ะเด้ว่าซั่นชบาก็เลยว่าอ้าวถ้าพ่อเฮ็ดแล้วพ่อก็ส่งเข้าเข้าใน ไลน์ มาให้หนูเลยหนูจะได้ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นเพราะว่า สองงวดแล้วนะคะที่ชบาเบิ่งตัวเลขแนวทางพ่อเพิ่นแล้วมันเข้าชบาก็เลยว่ารอบนี้ปล่อยโลดพ่อพ่อตอนแรกพ่อเพิ่นว่าสิบ่ปล่อยเด้พ่อเพิ่นว่ารอบนี้มันสัญจรชบาอ่าจะปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นบ่นะคะ อ่าชบาเลยว่า พ่อหวั่นใจย้านตัวเลขบ่ถูกบ่สัญจรพ่อเลยว่าบ่ได้หวั่นใจดอกแต่ว่า บ่ได้หวั่นใจดอกแต่ว่าแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นสิกล้าซื้อนำบ่ล่ะเพราะว่ามันเป็นเลขสัญจรบางคนก็ย้านสัญจรพ่อเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าส่วนตัวพ่อเพิ่นน่ะบ่ได้ย้านเลยสัญจรน่ะนะคะยิ่งสัญจรยิ่งเข้าว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า แฮ่งมักว่าซั่นสัญจรยามใดเลขพ่อเข้าเด้ชบาว่าซั่นเอาชบาก็เลยเอาถ้ามันเข้าก็ปล่อยโลดพ่อจั่งซี้นะพ่อเพิ่นก็เลยส่งมาให้ค่ะ อ่ะมาดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวหาไลน์พอเพิ่นก่อน อ่ะโอเค เลขวิ่งนะคะรอบนี้ของคุณพ่อนะคะทุกคนค่ะ เตรียมสมุดปากกาเด้อแม่ๆเด้อ อ่า แป๊บหนึ่งใช่ปะตอบไลน์กันเลขวิ่งคือ เลขวิ่งล่างเพิ่นให้มาคือสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งหลายคนฉบับอ่านคอมเมนต์สองดับล่างไปแล้วฉบับหนึ่งก็ดับไปแล้วนะคะ อันนี้มันสูตรใครสูตรเราเนาะทุกคนฉบับก็บ่ได้ว่าเด้เพิ่นคอมเมนต์นี่ก็คือบางเที่ยเพิ่นก็ให้เป็นข้อมูล เอฟ ซี ใต้คอมเมนต์ว่าบางคนก็อาจติดตามนะคะเอาไปประหยัดต้นทุนได้นะคะซึ่งซึ่งถ้าเฮามั่นใจว่าดับอยู่เฮาก็บ่ซื้อแต่ถ้าเฮามั่นใจว่าเออกองฉลากไม่มีเลขดับเราอยากซื้อก็ซื้อได้ซึ่งฉบากับบ่ได้บ่ได้แบบว่าอีหยังอยู่แล้วหั้นนะเพราะว่าบางคนก็ตัวนั้นดับตัวนี้ดับฉบาก็ว่าถือว่ามันเป็นข้อมูลอย่างน้อยเฮาก็ได้อ่านได้นี่คือกันล่ะกับเลขเลขดับที่ฉบาเอามาลงมันมีทั้งเข้าทั้งหลุดเลขเด่นก็เหมือนกันก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดหั้นนะแล้วแต่เฮาสิติดตามเอานะแม่คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเอาเนาะแนวแนวบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใดอยู่แล้วนะคะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนมันก็อยู่ที่ว่าเราตัดสินใจเองนะคะเฮาเอาไปวิเคราะห์เองบางคนวิเคราะห์ตามที่ชบาบอกก็มีโชคตลอด นะคะบางคนก็ อ่า บ่มักนำชบาจั่งซี้เพิ่นบ่ซื้อก็มีนะคะบางคนก็แคปหน้าจอไว้แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าดวงคนเฮามาบ่พร้อมกันดอกคุณพ่อคุณแม่ นะคะ อ่ะวิ่งหนึ่งกับสองนะคะจับคู่นะคะพอเพิ่นให้มามีเก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็ หกสอง เจ็ดสองและก็แปดสอง เจ็ดสองแปดสองแล้วก็ อ่าหกสองเจ็ดสองแปดสองนะคะแล้วก็อ่ามีตัวกันนะคะตัวกันของพ่อเพิ่นนะคะแม่แม่ ตัวกันเพิ่นกันไปที่ เลขเบิ้ล เพิ่นว่าสัญจรรอบนี้อาจสิเบิ้ลได้ฉบาว่าซั่น อ่ากันไปที่สองสองแล้วก็ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่ง เพิ่นกันมานะคะ ฟังให้ดีฟังให้ชัดค่ะแม่แม่ค่ะเอาไหมเนาะฉบาสิบอกให้ฟังเด้อ อ่า เลขเด่น ของพ่อกุมภาวาเพิ่นนะคะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กุมภาวาเอาซื่อนี่ล่ะ อ่าของคุณพ่อกุมภาวานะคะเลขวิ่งคือสองกับหนึ่งนะคะจับคู่มีเก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองแปดสองกัน เลขกันเพิ่นว่าถ้าชุดจับคู่บ่มาสิมาเบิ่นพุ่นแล้วซั่น สองสองหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งกันเลขวิ่งกอดข้อกันมา ชัดบ่คุณพ่อคุณแม่ชัดเจนบ่ชัดเจนอยู่เนาะแม่นบ่อ่ะชัดเจนอยู่ดอก เดี๋ยวจะบาขึ้นขึ้นหน้าจอให้อีกคือเก่านะคะเพื่อแบบว่า อ่า เพื่อบางคนจดบ่ทันฉบับก็คือหน้าจอให้เนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้เน้นมาให้ค่ะ บ่ได้เน้นมาให้เอาให้มาเป็นชุดเต็มเลยของคุณพ่อกุมภาวาเพิ่นเอาถ้ามักถ้าชอบก็จัดไม่ชอบปล่อยผ่านแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะคุณพ่อคุณแม่ เอาคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆมันๆร่ำรวยขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกการติดตามชบาทุกช่องทางเลยคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ